พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง กราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโร ครูบาไก่ด้วยความเคารพยิ่ง ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ผม Konluk lamchee ขออนุญาตนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแพร่ให้ญาติธรรมญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ ได้รับทราบรับชมบารมีบุญบารมีธรรมในความมีเมตตาต่อญาติโยม ที่ให้ความเคารพนับถือศรัทธาในบุญบารมีของท่านพระครูบาไก่นะครับ ด้วยท่านพระครูบาไก่ท่านเป็นพระผู้ที่มีเมตตาจิตอันเป็นกุศล จึงมักจะมีญาติธรรมญาติโยมเดินทางเข้ามากราบนมัสการขอพรจากท่านพระครูบาไก่อยู่เป็นประจำโดยไม่ขาดสายนะครับ และในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ท่านพระครูบาไก่ได้รับกิจนิมนต์เมตตาเจิมรถใหม่ป้ายแดง ให้กับเจ้าของรถผู้ใช้รถ ให้มีสติตั้งมั่น ขับรถดีมีน้ำใจ ปฏิบัติตามกฎจราจร แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันน้ำใจ ปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทาง เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อเจ้าของรถและรถยนต์ของผู้ใช้รถ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม และก็มีเมตตาธรรมต่อเพื่อนร่วมทาง ขอบารมีบุญของท่านพระครูบาไก่จงปกปักรักษาให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน สาธุ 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 อนุโมทามิ